สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย คลิปนี้มาพูดถึงข่าวต่างๆนะที่น่าสนใจนะเกี่ยวกับตัว Bitcoin แล้วก็คริปโตกันหน่อยนะครับ ก็เช่นเคยนะคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือว่าทางด้านการลงทุนนะก็เป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้นนะที่มาแชร์ให้เพื่อนๆนะเพื่อที่จะสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากตรงนี้นะครับ เอ่อในสัปดาห์ที่จะถึงนี้นี้นั้นเนี่ยก็จะมีอีเวนต์นะครับที่สำคัญสำคัญนะที่จะเกิดขึ้นนะกับตัว ทางด้านเฟดนะครับที่อาจจะมีผลกระทบนะกับตัวตลาดคริปโตนะตัว Bitcoin แล้วก็ตลาดคริปโต ก็เป็นได้นะครับก็จะมีในเรื่องของ ทาง โจโรมพาเวลนะก็จะมีการออกมาพูดนะครับพรุ่งนี้นะแล้วก็ เอฟ โอ เอ็ม ซี Member อีกคนวิลเลียมนะครับจะออกมาพูดวันพุธนะครับ มีสรุปการประชุมนะ Fed เอฟ โอ เอ็ม ซี Minute นะครั้งล่าสุด ออกมาวันพุธนะครับแล้วก็ ทาง Fed Member วิลเลียมนะก็จะออกมาพูดอีกทีในวัน ศุกร์นะครับ ซึ่งจนถึงตอนนี้นั้นเนี่ยตลาดก็ยังมองนะว่าทาง เฟดนะครับจะมีการลดดอกเบี้ยเกิดขึ้นนั้นเนี่ยประมาณช่วงเดือนเก้านะครับส่วนราคาของตัว Bitcoin เองนะตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้นั้นเนี่ยก็ราคาอยู่ที่ระดับประมาณสัก หกหมื่นสองพันเจ็ดร้อย เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ บี ที ซี นะครับก็ยังเกาะอยู่ที่เส้น ยี่สิบเอ็ด weekly moving average อยู่นะครับ ดูเหมือนพยายามที่จะทะลุนะครับที่เส้นเอ่อยี่สิบ เอ่อ daily นะครับ เอส เอ็ม เอ ขึ้นไปนะแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะทะลุขึ้นไปได้นะครับ เรียกว่าราคาก็ยัง ขดนะอยู่ที่ระดับประมาณสัก หกหมื่น ต้นๆอยู่นะครับ ส่วน ข่าวอื่นๆนะข้อมูลอื่นที่น่าสนใจนั้นเนี่ยทางเยอรมันรัฐบาลของเยอรมนีเองนั้นเนี่ยก็ดูเหมือนจะ มีการส่งนะครับอีกประมาณ หนึ่งร้อย หนึ่งพันห้าร้อย บี ที ซี นะครับออกไปนะที่ Exchange นะครับ เพื่อที่ไม่แน่ใจเพื่อที่จะเตรียมขายหรือเปล่านะถ้าขายแล้วเนี่ยก็มูลค่าประมาณสัก เก้าสิบห้า ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ นอกจากนั้นยังมีข่าวอื่นๆที่น่าสนใจนะทางด้าน โซนี่นะครับเองนะบริษัท Amber Japan นะที่ดำเนินการภายใต้ Sony Group นะครับ ก็ได้ rebrand และเปลี่ยนชื่อเป็น S-Block นะ อย่างเป็นทางการแล้วนะครับในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้นะครับเพื่อที่จะเพิ่มประสิทธิภาพและขยายบริการ WanFi นะซึ่งเป็นแพลตฟอร์มซื้อขายคริปโตที่เป็นที่รู้จักกันดีด้วยนะครับ โดยที่ S-Block นั้นเนี่ยมีแผนที่จะร่วมมือกับธุรกิจต่างๆในเครือ Sony Group นะเพื่อที่จะขยายการซื้อขาย คริปโตนะให้เพิ่มมากขึ้นนะครับการ rebrand นี้เนี่ยก็เกิดขึ้นนะหลังจากที่มีการเข้าซื้อโดย Quanta Wave นะซึ่งเป็น บริษัทย่อยนะที่ Sony Group Corporation เป็นเจ้าของทั้งหมดนะครับในเดือนสิงหาคมปีที่แล้วนะครับ นอกจากการ rebrand แล้วนั้นเนี่ยทาง S Block ยังได้ประกาศแผนการต่ออายุบริการ Wi-Fi เนี่ยอย่างมีอย่างมีนัยสำคัญนะครับ รวมถึงการปรับปรุง interface ผู้ใช้และการปล่อยแอปพลิเคชันใหม่นะที่ทำให้ใช้งานได้ง่ายขึ้นนะและมีฟีเจอร์ที่ครบครันมากขึ้นนะครับ นอกจากการขยายตัวในวงการคริปโตเคอเรนซีแล้วนะเนี่ยโซนี่ยังได้ออกคำเตือนนะไปยังนักพัฒนา เอ ไอ นะไม่ให้ใช้เนื้อหาลิขสิทธิ์ของบริษัทในการพัฒนาการฝึกฝนหรือการค้านะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้เพลงของบริษัทในแอปพลิเคชัน เอ ไอ โดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับ นั่นก็คือการเคลื่อนไหวนะของ Sony นะครับที่มี เป็นบวกนะกับทางด้าน Bitcoin แล้วก็ตลาดคริปโตด้วยเหมือนกันนะครับ นอกจากทาง Sony แล้วนั้นเนี่ยเมื่อวันนี้เองนะก็มีทวิตออกมานะครับ ว่าบริษัท Metaplanet นะซึ่งเป็น บริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ของญี่ปุ่นนะครับได้ ออกประกาศเกี่ยวกับการซื้อ Bitcoin เพิ่มขึ้นนะครับซึ่งตามประกาศนี้เนี่ยบริษัท Metaplanet ได้เริ่มต้นการซื้อ Bitcoin มูลค่า สองร้อย ล้านเยนนะหรือประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับโดยพวกเขาได้ซื้อ Bitcoin จำนวนเอ่อยี่สิบนะ ยี่สิบจุดหนึ่ง อ่า ห้าจุดหนึ่งเก้าห้า บี ที ซี นะครับที่ราคาเฉลี่ยประมาณสัก เก้าจุดเก้า ละ เก้าจุดเก้า ล้านเยนนะต่อ เอ่อ บี ที ซี นะ การซื้อครั้งนี้เนี่ยไม่ได้เป็นเพียงการเพิ่มพอร์ตของพวกเขาเท่านั้นนะแต่ยังเป็นการส่งสัญญาณถึงความเชื่อมั่นในอนาคตของตัว Bitcoin อีกด้วยนะ โดยรวมแล้วตอนนี้ Metaplanet นะมี Bitcoin อยู่ในพอร์ตประมาณสัก หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดสองหกเจ็ดเจ็ด เหรียญ บี ที ซี นะ ที่มูลค่ารวมกันกว่า หนึ่งจุดหก พันล้านเยนนะ ซึ่งการทำตรงนี้เนี่ยก็แสดงให้เห็นถึงความมั่นใจในศักยภาพของ Bitcoin นะครับในการเป็นสินทรัพย์ที่มีค่าเพิ่มมากขึ้นในระยะยาวนะครับ อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมความนิยมและการยอมรับในวงการคริปโตเคอเรนซีในญี่ปุ่นและในวงกว้างทั่วโลกอีกด้วยนะครับ นั่นก็คือ สิ่งที่เกิดขึ้นนะอยู่ในช่วงนี้นะครับ กลับมาดูที่ราคา Bitcoin นะวิเคราะห์ราคา Bitcoin กันเพิ่มเติมสักนิดหน่อยนะครับก็ ยังอยู่ที่ระดับประมาณสัก หกหมื่นสองพัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐ ต่อ บี ที ซี อยู่นะครับซึ่งการ เคลื่อนตัวตรงนี้เนี่ยถ้าเทียบนะกับในช่วงปี สองพันยี่สิบสาม ก็ค่อนข้างที่จะ คล้ายกันเหมือนกันนะครับที่มีการย่อตัวนะครับกลับลงมา ที่ระดับแตะนะที่ระดับประมาณสักเส้น ยี่สิบเอ็ด นะ weekly moving average นะครับ เหมือนช่วงนี้เหมือนกันนะที่กลับมาเทสที่ระดับเส้น ยี่สิบเอ็ด อี เอ็ม เอ นะหลังจากนั้นก็พุ่งขึ้นไปนะครับ ในช่วงประมาณสักเดือนมิถุนายนนะแล้วก็เดือนกรกฎาคมนะที่เราเข้ามาถึงอยู่ตอนนี้นะครับคล้ายๆตอนนี้เหมือนกันนะก็มีการพุ่งขึ้นไปในช่วงเดือน กรกฎาคมนะครับ ในช่วงปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยก็มีการ ช่วงตั้งแต่ต้นเดือนกรกฎาคมนะยาวมาจนถึงกันยายนนั้นเนี่ยก็ย่อตัวต่ำลงมานะครับ ก็ต้องลุ้นกันว่าจะเหมือนทำซ้ำนะเหมือนกับในช่วงปี สองพันยี่สิบสาม หรือเปล่านะ ซึ่งในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยก็ย่อตัวต่ำลงมานะครับ กดอยู่ตรงนี้เนี่ยยาวมาจนถึง ประมาณสักเดือน ตุลาคมเลยนะถึงมีราคาถึงทะลุนะที่เส้น ยี่สิบ weekly moving average ขึ้นไปนะครับ ตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะ ต้องลุ้นกันว่าจะคล้ายกันหรือเปล่านะในช่วงปี สองพัน ยี่สิบสาม เนี่ยก็รักษานะแนวรับที่ตรงนี้นะไม่หลุดตรงนี้นะครับ ถ้าทำซ้ำมันเนี่ยก็มองนะที่แนวรับตรงนี้เนี่ยก็คงเป็นแนวรับที่น่าจับตามองนะที่ระดับประมาณสัก หกหมื่น เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ บี ที ซี นะครับ โอเคนะก็เป็นคลิปนะที่อยากจะมาแชร์เพื่อนฟังวันนี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะสำหรับเพื่อนคนไหนที่อยากจะสมัครนะเป็นผู้สนับสนุนช่องนะครับก็สามารถกดสมัครนะเป็นผู้สนับสนุนช่องได้ตามใต้คลิปวิดีโอนี้นะผมก็จะให้ข้อมูลพิเศษนะครับสำหรับเพื่อนที่สมัครเป็นผู้สนับสนุนช่องด้วยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้มีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับสวัสดีครับ